ทหารมีไว้ทำไมเนี่ยอันนี้มันคือเอามาเพื่อโจมตีเราในวันนี้
ทหารบางคนมีไว้ทำไม อย่าไปเหมาเพราะทหารดีก็มีเยอะ
ปัญหาของพวกนักการเมืองที่ต้องการใช้ทหารเป็นเครื่องมือเพื่อประโยชน์ทางการเมืองของตัวเอง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Nation Insight Special อีกครั้งหนึ่งนะครับ บนเวที Nation Election สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จังหวัดอุดรธานีครับ
คราวนี้เนชั่นดีเบตมาที่อุดร และมานี้ที่อุดรนี้โอ้เจ็ดพรรคการเมืองเหรอ
เป็นเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกนะ
ที่มีบรรดาพรรคการเมืองที่เป็นตัวแทนเนี่ยมาพูดคุยในแง่ของนโยบายแนวทาง
ครับ
ที่จะสร้างความกินดีอยู่ดีให้กับประชาชนคนไทยครับ
โดยเฉพาะพี่น้องชาวภาคอีสาน ไม่เฉพาะที่อุดรเท่านั้นนะ
อืม
นะฮะในช่วงแรกแต่ละพรรคเนี่ยเสนอแนวนโยบายของตัวเอง และหลังจากนั้นก็ให้แต่ละพรรคตั้งคำถาม และหลังจากนั้นก็ให้สรุป
อ่า
แต่ก่อนที่จะไปว่าแต่ละพรรคเขาตั้งคำถามกันยังไงเนี่ย ไปฟังช่วงแรกๆเลยว่าแต่ละพรรคการเมืองนั้นเขามีแนวนโยบายเพื่อพัฒนาอุดร พัฒนาพื้นที่อีสานอย่างไรครับ
เวลาเราพูดถึงปัญหาอีสานนะครับเราต้องยอมรับว่ามันไม่ได้มีมิติแค่เฉพาะในเรื่องของรายได้เท่านั้น ปัญหาของภาคอีสานมีหลากหลายปัญหามีหลากหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องปัญหาอาชญากรรมปัญหาสังคม ผมอยากจะเริ่มต้นก่อนนะครับเวลาเราคิดในเรื่องของการที่จะทำให้ภาคอีสานได้รับการพัฒนา สิ่งสำคัญหัวใจที่สำคัญคือจะทำยังไงที่เราจะสร้างงานในภาคอีสานให้ได้ เราปฏิเสธไม่ได้ว่าพี่น้องชาวอีสานนะครับต้องไปทำงานที่กรุงเทพไปทำงานที่หัวเมืองใหญ่ๆจำนวนมากเพราะงานอยู่ที่นั่น วันนี้สิ่งที่พรรคประชาชนกำลังทำคือทำให้งานกลับมาสู่พื้นที่ตรงนี้วันนี้เราเห็นโอกาสในเรื่องของการเชื่อมโยงเศรษฐกิจระหว่างประเทศเชื่อมกับลาวเชื่อมกับเวียดนามเชื่อมกับจีน สิ่งที่เราต้องทำก็คือภาคอีสานต้องไม่ใช่แค่การส่งออกวัตถุดิบหรือส่งออกแรงงาน แต่ภาคอีสานจะต้องมีงานที่นี่ไม่ว่าจะเป็นนะครับในเรื่องของการสร้างอุตสาหกรรมที่จะเป็นความท้าทายใหม่สิ่งที่พรรคประชาชนเนี่ยเรามี นโยบายก็คือเราต้องการทำนาโนบัส อุดรธานีจะเป็นหนึ่งในสิบห้าหัวเมืองที่เราต้องการให้ความสำคัญและนาโนบัสนี่แหละครับที่จะส่งเสริมความเจริญงอกงามให้กับเมืองต่างๆมากไปกว่านั้นนอกจากการสร้างงานเราต้องแก้ปัญหาเรื่องของเงินที่มันออกจากกระเป๋าของคนอีสานด้วยวันนี้ปัญหายาเสพติดปัญหาสแกมเมอร์เป็นปัญหาที่สำคัญ ทุกพรรคการเมืองอยู่กับปัญหา เสนอนโยบายในเรื่องของการแก้ปัญหายาเสพติดแต่ไม่เคยมีพรรคการเมืองไหนทำได้มาก่อน วันนี้นะครับพรรคประชาชนเรายืนยันนะครับว่าเราจะทลายแหล่งผลิตเราจะแก้ปัญหานะครับโดยเฉพาะในเรื่องของเส้นทางการเงินเราจะใช้กลไกการฟอกเงินเพื่อยึดอายัดทรัพย์เอาเงินเหล่านี้มาคืนให้กับพี่น้องผู้สูญเสียแล้วยืนยันครับว่าอุดรธานีภาคอีสานของเราจะไม่เหมือนไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปขอบคุณครับ
ในความหมายของพรรคกล้าธรรมนั้นก็คือต้องสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้น ความมั่นคงในมิตินี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องอาวุธ ไม่ได้พูดถึงทหาร ไม่ได้พูดถึงสงคราม แต่เป็นความมั่นคงในเรื่องของรายได้ที่มีความมั่นคง อันที่สองก็คือความมั่นคงทางด้านสุขภาพ อันที่สามก็คือความมั่นคงทางด้านคุณภาพชีวิตของอนาคตของลูกหลาน ความมั่นคงทางด้านรายได้นั้นเนี่ยก็คือว่า เราไม่ต้องการและปรารถนาที่อยากจะเห็นคนอีสานนั้นมีหน้าที่จะต้องอพยพแรงงานจากอีสานแล้วทิ้งถิ่นฐานบ้านช่องเป็นปัญหาของสังคม เราต้องการที่จะพัฒนาให้งานนั้นอยู่ที่ภาคอีสาน จุดเริ่มต้นและศักยภาพของอีสานนั่นก็คือในเรื่องของภาคการเกษตร เราทำอย่างไรที่จะทำให้อุตสาหกรรมแปรรูปทางการเกษตรได้เกิดขึ้นในอีสานได้ วันนี้เราอาจจะมีความภาคภูมิใจที่เห็นการคมนาคม ที่เป็นการเชื่อมต่อระหว่างจีนตอนใต้มาจ่อที่ชายแดนที่หนองคาย เรามีความปรารถนาที่อยากจะเห็นรถไฟความเร็วสูงจากหนองคายที่บอกว่าเป็นประตูแห่งมังกรนั้นเนี่ยเราไม่ต้องการแค่ขนคน ขนนักท่องเที่ยวและขนสินค้าจากต่างประเทศ แต่เราต้องการที่อยากจะเอาศักยภาพในอีสานซึ่งเป็นสินค้าทางด้านการเกษตรในภาคภูมิภาคนี้ส่งไปขายยังตลาดใหญ่ที่สุดนั่นก็คือจีน วันนี้ภาคอีสานนั้นเราไม่ต้องการจะขายเฉพาะข้าวไม่จะขายเฉพาะผลไม้อย่างเดียว แต่อุตสาหกรรมทางด้านการเกษตรรัฐบาลต้องส่งสัญญาณในอนาคตว่าทำอย่างไรที่จะให้แรงงานจากอีสานนั้นอยู่ในพื้นที่อยู่กับครอบครัวสร้างคุณภาพชีวิตที่นี่นั่นหมายความว่ารัฐบาลในอนาคตต้องส่งสัญญาณว่าอีสานวันนี้ จะต้องเป็นอีสานที่มีการพัฒนาทางด้านอุตสาหกรรมภาคการเกษตรอุตสาหกรรมแปรรูปทางการเกษตรเพราะศักยภาพของอีสานนั้นคือภาคการเกษตรจะต้องเป็นหลักและเป็นเป้าหมายสำคัญของพรรคกล้าธรรมครับ
ถึงเวลาแล้วค่ะที่จะต้องทวงคืนเงินในกระเป๋าของคนอีสาน คนอีสานต้องได้รับโอกาสบ้างนะคะ ดังนั้น ศักยภาพของคนอีสานและที่ตั้งของอีสานเราต้องเป็นศูนย์กลางในการ ส่งออกนะคะและผลิตอาหารรวมทั้งเกษตรนะคะและเป็นศูนย์กลางการขนส่งที่จะเชื่อมไปยังจีนเชื่อมไปยัง ซี แอล เอ็ม วี รถไฟความเร็วสูงและรถไฟทางคู่ไม่ใช่ค่อยต่อแบบนี้ ต้องเร่งเป็นแผนแม่บทเร่งด่วนภายใน สามถึงห้า ปีต้องจบค่ะ ไม่อย่างนั้นอีสาน ทั้งประเทศเนี่ยจะขาดโอกาสในการใช้อีสานในการสร้างงานสร้างเงินนะคะ และอุตสาหกรรม ทั้งการแปรรูปสินค้าเกษตรและอาหารเราต้องเป็นศูนย์กลางแน่นอนสามารถดึงคนอีสานกลับมาทำงานที่บ้าน และ ถ้าดิฉัน ได้เป็นรัฐบาลไทยสร้างไทยเป็นรัฐบาลนะคะเราจะทำให้อีสานเป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรม เทคโนโลยีใหม่ที่ต้องใช้ พลังงานสะอาดเพราะเราสามารถดึงไฟจากเพื่อนบ้านของเรามาในราคาถูกได้ อีสานจะต้องเป็นศูนย์กลาง การ ขนส่งและต้องเป็นศูนย์กลางของ เวลเนสรวมทั้งศูนย์กลางการศึกษาให้กับ ซี แอล เอ็ม วี เราต้องลุกนอร์ทเชื่อมกับจีนสินค้าจากไทยไปจีนทั้งหมดเจาะต่อจากนี้ มาใช้อีสานสินค้าจากจีนลงมาใช้อีสานนี่แหละค่ะเป็นศูนย์กลางนะคะอีสานบ้านเราต้องถึงเวลาที่ได้รับโอกาสและเงินในกระเป๋าต้องกลับคืนมาลูกหลานต้องกลับมาทำงานได้ค่ะ
ตั้งแต่เล็กจนโตวันนี้นะครับเกษียณอายุราชการเนี่ย แต่ก่อนเรามีความสุขมากกับที่เห็นคุณพ่อคุณแม่กอดลูกกอดหลาน เรามีงานเห็นพี่เห็นน้อง เข้ามาร่วมกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่กันอย่างมีความสุข แต่วันนี้เราทุกข์เพราะอะไรครับ เพราะเราเห็นเงินมีค่ามากกว่าชีวิตความเป็นอยู่ คนอีสานก็เจอวิบากกรรมตรงนั้น ก็ต้องออกจากบ้านจากช่องไปทำมาหากิน เพื่อเอาเงินกลับมาเลี้ยงชีพมาเลี้ยงคนแก่ที่อยู่ที่บ้าน มาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแต่พ่อแม่ไปอยู่กรุงเทพ นี่คือสภาพปัญหาในปัจจุบัน ดังนั้นพรรคประชาธิปัตย์ เป็นพรรคที่เล็งเห็นความสำคัญของคน จะเห็นได้ว่าอดีตที่ผ่านมานั้น พรรคประชาธิปัตย์ เปลี่ยนแปลงอันแรกเลยก็คืออาหารเสริมนมการจัดการศึกษาตั้งแต่อนุบาล การเรียนฟรีสิบห้าปีอาหารเสริมนม และเงินกยศ ตรงกับปัญหาของอีสานอย่างยิ่งถ้าหากพรรคประชาธิปัตย์ได้เข้าไปใหม่ เราจะเปลี่ยนแปลงอันแรกเพิ่มสวัสดิการแก้ปัญหาความยากจนระยะสั้นครับ ให้อิ่มท้องนอนอุ่นจากนั้นก็สร้างงานที่เกิดจากความสามารถโดยใช้การศึกษาเป็นเครื่องมือในการนำวิจัยนวัตกรรมว่าจังหวัดอุดรจังหวัดบึงกาฬจังหวัดนครพนมเขามีต้นทุนเศรษฐกิจอะไรมีพืชอะไรมีสิ่งใดที่จะมาทำได้แล้วจากนั้นก็ค่อยหานวัตกรรมเข้ามาทำที่ถิ่นแล้วพ่อแม่ก็จะได้ทำงานใกล้บ้านลูกหลานก็อยู่ครอบครัวการศึกษาก็กระจายอำนาจลงสู่ชุมชนท้องถิ่นให้โรงเรียนมีคุณภาพเท่าเทียมกัน ถ้าหากทำได้แบบนี้คนก็จะกินอิ่มนอนอุ่นรายได้ก็เข้ากระเป๋าหนี้สินก็ไม่ต้องไปกู้ใคร เราก็จะเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยโดยใช้อีสานเป็นฐานครับ
สิ่งที่สำคัญที่เราพูดทุกอย่างเนี่ยปัญหาคือเรื่องน้ำ เรามีโขงชีมูลนะซึ่ง เวลาแล้งก็แล้งเวลาท่วมก็ท่วมเพราะนั้นเรื่องที่หนึ่งคือต้องจัดการเรื่อง แม่น้ำทั้งหมดให้มีน้ำเพียงพอให้กับพี่น้องประชาชนทั้งอีสานก่อน เรื่องที่หนึ่งนะการจัดโครงสร้างตัวนี้เรื่องที่สอง อีสานมีศักยภาพที่มีความสมบูรณ์ครับเรื่องของแร่โพแทส แต่ต้องศึกษาให้ดี ผมเชื่อว่าเรามีแร่โพแทสมากที่สุดในโลกสามารถพัฒนาเป็นเรื่องของปุ๋ยได้ พี่น้องที่อยู่ในจังหวัดอุดรธานีทราบดีเรื่องนี้พัฒนาทำให้มีรายได้เข้ามาพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอนเรื่องที่สามเรื่องการท่องเที่ยว ท่านรู้หรือไม่ว่าอีสานเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญนะครับตั้งแต่โคราชมาถึง เนี่ยทั้งหมดยี่สิบจังหวัดเนี่ยเรามี World Heritage เขาใหญ่มี Geopark ที่โคราชมี Biosphere Reserve นะฮะและขอนแก่นก็กำลังจะเป็น Geopark แห่งที่สามของโลกนะครับของประเทศไทยเพราะฉะนั้นเรามีแหล่งท่องเที่ยวมากมายทั้งหมดนะครับมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายเพราะฉะนั้นเราต้องยกระดับการท่องเที่ยวโดยมีเป็นจุดศูนย์กลางต่างๆที่สำคัญคืออะไรครับ ต้องดูแลเมืองรองด้วยนะครับเรามีจังหวัดใหญ่ๆเช่นอุดรขอนแก่นโคราชตรงอุบลเราต้องดูแลเมืองรองทั้งหมดด้วยเพื่อให้เขากระจายไปพร้อมๆกันนะครับเพราะฉะนั้นเราดูแต่เรื่องน้ำ โครงสร้างของทรัพยากร เรื่องของการจัดการนะครับเรื่องของการบริหารจัดการสุดท้ายสุดครับมีหลายแห่งที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวท่านถามหรือเปล่าว่า เราอยากได้กระเช้าขึ้นภูกระดึงไหม ใช่ไหมครับถ้าเราเพิ่มตรงนี้ขึ้นไปผมคิดว่าอีสานก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวที่มีความสมบูรณ์ที่สุดคนก็จะมาที่อีสานทั้งหมดเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเลือกโอกาสใหม่ครับจะดูแลพี่น้องอีสานอย่างดีที่สุดครับขอบคุณครับ
อยากให้เรามองรถยนต์คันหนึ่ง คือรถยนต์ประเทศไทย รถยนต์นี้ขับเคลื่อนด้วยล้อสี่ล้อ สามล้อล้อแรกภาคเหนือภาคกลางภาคใต้สามล้อนี่แข็งแกร่ง แต่มีล้อหนึ่งที่ไม่แข็งแรงบวมแล้วก็ค่อนข้างจะรั่วบ่อยก็คือ ล้ออีสาน รถยนต์คันนี้นี่มีล้อด้านหนึ่งซึ่งมีปัญหาเราก็ทอดทิ้งมาตลอดเลยทำให้รถคันนี้วิ่งสายนั่นคือประเทศไทยก็เลยพัฒนาไม่สมดุล เพื่อไทยมองว่าต้องจัดการล้อล้อนี้ให้แข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์กลับมาทำให้สี่ล้อนี้วิ่งด้วยความสมดุลแล้วรถคันนี้จะได้ไม่สาย ทำยังไงพัฒนาอีสานต้องคิดเป็นระบบคิดแยกส่วนไม่ได้ต้องบูรณาการทุกด้านเกษตรอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวการศึกษาต้องเป็นแพ็กเกจนโยบายเบื้องต้นจริงๆเนี่ยจัดการกับเศรษฐกิจฐานรากเพราะคนอีสานเนี่ยอยู่ในฐานรากเป็นเกษตรกรซะส่วนใหญ่วันนี้เพื่อไทยจึงเข้ามาล้างหนี้ก่อนแล้วประกันรายได้สินค้าเกษตรประกันกำไรทุกตัวเกษตรกรต่อไปนี้ต้องไม่อยู่กับความเสี่ยงเรื่องราคาประกันกำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วระยะยาวอยากจะให้นึกว่าหลายคนบอกจะทำ อุตสาหกรรมจะทำเรื่องท่องเที่ยวเพื่อไทยคิดเป็นแพ็กเกจว่า ต่อไปนี้เนี่ยอีสานจะต้องมีเขตเศรษฐกิจพิเศษ ซึ่งเราทำแล้วครับรัฐบาลก่อนคือเขตเศรษฐกิจพิเศษสี่ภาคเหนืออีสานใต้แต่อีสานยังทำให้เป็นรูปธรรมเพื่อไทยจะเข้ามาผลักดันเขตเศรษฐกิจพิเศษอีสาน ไปให้สำเร็จเขตนี้ถ้าสร้างเสร็จ จะเกิด อัตราแรงงานขึ้นมา ห้าแสน ตำแหน่งทันที จี ดี พี จะพุ่งขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ ทันที แล้วสำคัญที่สุดวันนี้เนี่ยที่ทำไว้แล้วแต่ไม่เสร็จในรัฐบาลก่อนนะครับระเบียงเศรษฐกิจชายแดนซึ่งจะเป็นตัวทำเงินกับประเทศเพื่อนบ้านที่มุกดาหารนครพนมหนองคายถูกปล่อยทิ้งไว้รวมกับเขตเศรษฐกิจพิเศษซึ่งจะทำแล้วแต่ทำไม่เสร็จเพื่อไทยจะเข้ามาอัดเทคโนโลยีนวัตกรรมแล้วก็ เอ ไอ เข้าไป
นะครับแต่ผมอยากเสริมเรื่องของชายแดนเพราะผมมาจากชายแดนนะครับอยากให้เห็นความเห็นใจจากเสียงจากคนชายแดนนะครับที่ลำบากมากนะครับทหารก็ต้องไปดูแลเขานะครับเบี้ยของคนทหารที่ไปรบนะครับได้สองร้อยห้าสิบบาทตั้งแต่ปีสามสิบนะครับยังไม่ได้เพิ่มเลยนะครับแล้วก็เงินนะครับที่เกี่ยวกับเบี้ยของเงินพสสลนะครับเงินที่เกี่ยวกับทหารนะครับที่ต้องไปเพิ่มให้กับเขานะครับและรวมถึงนะครับเบี้ยเลี้ยงทหารให้เลื่อนยศให้เขาเหมือนตำรวจนะครับเป็นนายร้อยนะครับก็อยากจะฝากเสียงคนชายแดนนะครับฝากเป็นคนอีสานในฐานะคนอีสานด้วยกันนะครับผมเองอะไรที่เป็นนโยบายดีนะครับเราทำด้วยหมดอยากสร้างการเมืองแบบใหม่ไม่ใช่สร้างการเมืองแบบสาดโคลนนะครับนโยบายไหนว่าดีเราทำหมดไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลนะครับอยากเห็นการเมืองแบบสร้างสรรค์จริงๆนโยบายแบบไหนนะครับวันนี้นะครับหกพรรคด้านหลังของผมเป็นทั้งสสมาแล้วเป็นทั้งอดีตรัฐมนตรีมาแล้วถ้าหากพรรคไทยรวมพลังมีโอกาสเข้าไปในสภานะครับผมจะเห็นด้วยหมดเลยนะครับมีโอกาสได้ไปทำผมเห็นด้วยหมดเลยทุกนโยบายที่เป็นประโยชน์ไม่ได้มองว่าไทยรวมพลังไม่ได้หาเสียงมาแล้วจะไม่ทำนะครับเราจะทำหมดทุกนโยบายยกมือเห็นด้วยไม่พอนะครับจะเชิญทุกหกพรรคการเมืองเข้าไปเป็นที่ปรึกษาและทำงานร่วมกันนะครับนี่คือการเมืองสร้างสรรค์ที่อยากเห็นแล้วผมเชื่อว่าคนอีสานเบื่อแล้วครับเหนื่อยแล้วครับนะครับการที่สาดโคลนแล้วก็เหนื่อยจริงๆนะครับอยากเห็นการเมืองใหม่ๆซึ่งผมเองก็อายุยังน้อยนะครับอยากเห็นการเมืองใหม่ๆฝากคนอีสานช่วยเมตตาคนอีสานด้วยกันนะครับขอบคุณหลายๆหน่อยคิดไงไทยรวมพลังขอบคุณครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงครับนั่นคือสิ่งที่เราพยายามคัดเลือกแนวทางที่บรรดาตัวแทนพรรคการเมืองเนี่ยเสนอแนวคิดว่าจะยกระดับและพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องคนไทยในภาคอีสานอย่างไร
แต่แต่เบรกหน้าอย่าพลาดเด็ดขาดใครอยากรู้เรื่องชายแดนใครอยากรู้เรื่องความมั่นคงใครอยากรู้ทหารมีไว้ทำไม
อืม
เจอกันเบรกหน้าครับ